ที่เราบอกว่าเราไม่กินอ่ะ ภาพในหัวมันคือคิดถึงของที่เรา
เออ อาหารซึ่งน่าจะเป็น
ค่ะ
70% ของการดูแลสุขภาพไหมคะ
หนูก็มองมันสำคัญที่สุดเป้าหมายตอนแรกอ่ะมันคือเพื่อลดความอ้วน
อ้วนอืม
ลดน้ำหนัก มันก็จะมองไปที่ calorie intake แล้วก็ นอกจากเรื่องปริมาณนะคะเรากินอะไรเข้าไปด้วยกินผักเหมือนกันใช่ปะสมมติเราเอาผักไปต้มเฉยๆ กับ ผักอบกรอบ
ไปผัด
หรือไปผัด
<laughs> ผัดอ่า
อย่างเงี้ยแคลอรี่หูต่างกันเยอะมากอย่างแบบนั้นอะ
ทานเยอะแต่บางทีมันติดไม่อร่อยหรือเปล่าคุณหมอหมายถึงว่ากว่าจะกินของที่มันไม่ได้คุ้นชินกับลิ้นเราอย่างเงี้ย
จริง ใช้การ train
<laughs> คือฝึกตัวเอง
ใช่ฝึกตัวเองคือพอแบบว่าเวลาที่เราบอกว่าเราไม่กินอะ ภาพในหัวมันคือคิดถึงของที่เรา
เออเออใช่จริง
นึกออกปะเหมือนสมมติเราบอกว่าเราจะไม่กินของทอด
เออไม่กินของแล้วเราก็ไปกินเลยเยอะๆเลย
ในหัวคือของทอดไง
เออจริงจริง
ถูกปะ
จริงอันนี้เป็นเหมือนกัน
พอว่าเลยว่าอันนี้หมอเพิ่งมารู้ที่หลังว่าสมองเราอ่ะมันสั่งงานด้วยภาพ
เออ อ่า
เหมือนเวลา
<laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ
อันนี้มันเกิดจากการอ่าน paper เนาะว่า
เออ
พอเราพูดว่าสมมติเราพูดไก่ทอด
เออ
เราจะไม่กินไก่ทอด
เออ
ภาพในหัวคือมันไก่ทอด แล้วเราก็ไงไป KFC
เออ เออเพราะทุกเช้าที่ออกกำลังกายก็แบบวันนี้ฉันจะไม่กินของมันแต่ภาพในภาพมันก็คือเป็นหมูสามชั้นอะ